อะยังไงกับบทนางเอกใหม่เผาขนเธอเล่าให้ฟังหน่อยนางเอกแบบแกะกล่องเลย
แกะกล่องเลยนี่ก็คือเผาขนก็คือละครเรื่องแรกของหนูเลยก็เป็นละครบู๊ด้วยก็คือต้องทำการบ้านเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอ่านบทการฝึกคิวบู๊เตะต่อย
อืม อืม อืม
การปืนท่าจับปืนเพราะว่าเราเนี่ยเป็นอดีต ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษก็คือจะต้องเก่งมาก
อืม
ซึ่งตัวการ์ตูนเองเนี่ยคือไม่ได้เลย ก็คือต้องทำการบ้านเยอะมากแต่ก็ดีที่มีอาทองก้อนผู้กำกับค่ะก็คอยช่วยคอยบอกอะไรต่างๆบอกทริคบอกอะไรทำให้เราเวลาถ่ายทำเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นค่ะ
อืมเรื่องแรกเจอบู๊เลยนะหนักหน่วงเลยนะ
ใช่เจอบู๊หนักหน่วงเลยคือต้องแบบออกกำลังกายทำให้แบบร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงเพื่อที่เวลาบู๊เนี่ยขาฐานขาต้องแข็ง
อืม อืม อืม
ก็คือจะแบบต้องฝึกวิ่งฝึกออกกำลังกายบ่อยๆเพื่อที่เวลาแบบออกคิวบู๊ก็ได้ไม่เหนื่อยไม่เป็นแบบว่าตัวของของคนอื่นเนี่ยค่ะ
อืม อือหือคุณเข้มเขามี train train บทบู๊ให้ปะ
เทงเข้มเนี่ยเขาเป็นครูบู๊หนูอีกคนนึงเลย
เออครูบู๊เลย
ใช่เป็นครูเลยเพราะว่า เขาเนี่ยจะเขาก็คือผ่านผ่านบู๊ผ่านประสบการณ์การแสดงอะไรมาเยอะแล้วมีอะไรเขาก็จะคอยคอยสอนคอยบอกตลอดว่าแบบท่านี้มันต้องมันต้องแบบนี้นะมันต้องแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
ก็ เป็นแบบว่าครูเข้มครูเข้มเลย
อืม
มีอะไรก็คอยแบบคอยสะกิดนางตลอด
อืมเห็นผลงานตัวเองคือแบบโล่งเลยป่ะแบบว่าโอ้โหผลงานชิ้นแรกของเรา โล่งละอย่างเงี้ย
คือเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าหายเหนื่อย
อืม
กับที่ทำไปเพราะว่าตอนที่เราแสดงเนี่ยคือเราเต็มที่มากทั้งทุกคนทั้งทีมนักแสดงทีมงานของทีมเผาขนเนี่ยคือแบบทุ่มเทสุดๆแล้วพอเราเห็นภาพออกมาละครออกมาหุ้ยแบบ
อืม
หายเหนื่อยเพราะว่าแต่ซีนนึงเนี่ยเราใช้ระยะเวลาการถ่ายค่อนข้างนานมากแต่พอไปตัดแล้วเนี่ยที่ออกออกที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยสั้นนิดเดียวเองเนี่ยที่เราถ่ายคือแบบหลายชั่วโมงมาก
อืม เออ เออ
ไปตัดแค่นี้แบบโหยสุดๆสุดยอดอ่ะ
ได้เห็นถึงความพยายามไงเธอเออเรื่องแรกก็ทำเอาโกยเรตติ้งสูงมากการ์ตูนเธอรู้สึกยังไงแบบมาเรื่องแรกก็โอ้โหเรตติ้งพุ่งเลยของช่องเจ็ด
โอ้โห ดีใจมากๆที่แบบว่า
อืม
แฟนๆให้แบบการตอบรับดีขนาดนี้แต่ก็ไม่ได้แบบก็เป็นเพราะทุกคนในเผาขนที่ทำให้เรตติ้งเราดีขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นเข้มพี่ออฟแก้มหรือว่านักแสดงอะไรต่างๆเขาก็ทุกคนต่างทุ่มเทในส่วนของตัวเองเนี่ยค่ะก็เลยทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีขนาดนี้ก็คุ้มกับเหนื่อยคุ้มกับเรตติ้งที่ได้มาเห็นแล้วก็แบบชื่นใจหายเหนื่อย
อืม อืม ถูกยกเป็นนางเอกไฟแรงแล้วนะตอนเนี้ย
อืม โอ้ไม่ใช่
รู้ตัวเปล่า เออ
สายบู
<laughs> ยังไงกับฉายานี้นางเอกไฟแรงขึ้นลูกใหม่ช่องเจ็ดสี่ช่องเจ็ด เอช ดี
จริงเหรอ ขอบคุณที่แบบว่า โอกาสหนูได้มาได้มาแสดงละครทางช่อง
อืม
เจ็ด เอช ดี แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณทางค่ายต่างๆที่คอยบอกคอยสอนหนูทำให้
อืม
ทำให้ทุกคนแบบว่าให้ฉายานี้มาอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ทุกอย่างให้เต็มที่ทุ่มเททุกอย่างให้ให้คุณผู้ชมให้ทุกอย่างแบบ
อืม
ให้เขาเรียกว่าให้แฟนๆออกมาเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบเออ
อืม
แบบคนนี้แบบโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนลองเมาให้ฟังหน่อยสิเมาคุณเข้มพระเอกคนแรกของเราให้ฟังหน่อยสิเธอ
โอ้โหเรื่องเมาส์นางนี่เยอะมาก
สักหนึ่งเอาเรื่องที่แบบเด็ดเด็ดที่สุด
อ่าหนูจะลองแบบคือนางเป็นคน energy เยอะ
เออเออเออ
ก็จะแบบว่าเสียงเนี่ยจะมาก่อนตัวตลอดคือจะจะร้องเพลงของนาง
อันนี้คือในอันนี้คือในกองใช่ไหม
ในกองไม่ในกองก็ชีวิตนางเจอหนูก็เป็นแบบนี้ตลอดคือ
เออ เออ
แบบคือมาแบบโห energy นางแบบคือนอนคงจะนอนเต็มอิ่มมากมายี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม เออ
เสียงคือจะมาก่อนแล้วก็แบบชอบแกล้งคือเขาจะแกล้งทุกคนที่อยู่รอบข้างเขา
อืม
คงจะแบบว่าเขาคงแบบแกล้งคนอื่นแล้วตัวเอง energy เพิ่มขึ้นหรือเปล่าชาร์จพลังอะชาร์จพลังอะ
เป็นคนที่ดีดอยู่ตลอดเวลา
ดีดีแต่เราก็เราก็จะยอมแพ้ไม่ได้ไงเราก็ต้องดีดเหมือนกัน
เออ เออ
ดีดดีดกลับสู้เหมือนกันนางเคยบอกว่าแบบพอมาเห็นหนูแล้วแบบว่านางดูแบบ
เออ
soft ลงไปเลยอะ
เออเหรอเธอแรงกว่าแค่มีเหรอการ์ตูน
ต้องยกฉายานี้คือหนูเป็นคนที่แบบโกโก้แบบว่าไม่ค่อยห่วงสวยไม่อะไรอย่างนี้เท่าไหร่จะเป็นคนเฮฮาแบบบ้าๆไร้สาระอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็จะแบบว่าให้แบบถ้าโกโก้ตลกตลกนี้มาโยนให้หนูเลยอะไรเงี้ยคือนางบางทีนางก็แบบปวดหัวกับหนูเหมือนกันอะไรเงี้ยเออ
อืม อือฮึ
อย่างเงี้ย
เธอจะบอกอะไรเข้มหัสวีไหมกับการที่แบบว่าเป็นป่าดันเรื่องแรกให้เธอแบบทำให้ละครเรตติ้งพุ่งสูงขนาดนี้อยากพูดอะไรกับเข้มไหม
แบบขอบคุณพี่เข้มหัสวี
กราบ
กราบขอบคุณมากๆถ้าไม่มีพี่เข้มนี่ก็คือ ก็คือไม่มีหนูทุกวันนี้ดีกว่าเพราะว่า
เออ
เพราะว่านางเนี่ยก็มีแม่แม่มีด้อมมีแฟนคลับอะไรเขาเยอะเยอะมากๆที่คอย
เออ อืม
support เขาซึ่งพอหนูได้แสดงกับเข้มเนี่ยทุกคนก็จะมารู้จักหนูว่าเอ้ยน้องการ์ตูนน้องเนี่ยอะไรทำให้หนูแบบแบบเขาเรียกว่าไงทำให้คนรู้จักหนูเพิ่มมากขึ้นก็เพราะนางนี่แหละโห
อืมอืมอืม เออ
มากที่แบบเป็นป่าดันหนูขนาดนี้คือ โหยไม่รู้จะพูดยังไงเลยมันแบบอึดอั้นตันใจมาก
จะร้องไห้
จะร้องไห้เลยแล้วแบบเรื่องแรกก็มาเจอนางแล้วคือนางเป็นคนที่แบบว่าไม่เครียด
ฉันอยากให้เข้มมาเห็นคลิปนี้บ้างเลยอยากร้องไห้
แบบ ใช่มากเลยที่แบบว่าได้นางมาอะไรอย่างเงี้ยแต่โหทุกอย่างคือดีมาก perfect แล้วมันพอพอเราได้ถ่ายละครด้วยกันมันก็ทำให้แบบว่าสนิทกันมากขึ้นพอมีอะไรเราก็กล้าถามกันอะไรเงี้ยจากตอนแรกๆที่ไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยกล้าคุยหนูก็แบบละครเรื่องแรกต้องทำตัวยังไงไม่รู้อะไรเงี้ยคือนางก็แบบว่าเป็นคน
อืม อืม
friendly อยู่แล้วก็เลยเข้ามาชวนคุยเข้ามาอะไรเงี้ยเพราะว่าคงจะเห็นแหละว่าว่าเครียด
อืม อืม
แต่เออเออต้องบอกอย่างนี้นะต้องคอยบอกคอยอย่างเงี้ยตลอดทั้งพี่ออฟด้วยเขาก็คอยสอนคอยบอกแต่ส่วนใหญ่จะมีเข้าซีนกับเข้มมากกว่า
อืม อืมใบเปิดทางมาสวยงามแล้วล่าสุดก็คือโอ้โห อีกหนึ่งเรื่องละครฟอร์มยักษ์ของช่องเจ็ดหนึ่งในนั้นการ์ตูนของเราสร้อยนาคีเธอยังไงเรื่องนี้ละครฟอร์มยักษ์ของช่องเจ็ด
โอ้โห หนูต้องแบบดีใจมากที่ได้ละครเรื่องนี้ส่วนตัว
อืม
คือชอบละครแนวนี้อยู่แล้ว ซึ่งก็เคยได้ยินเรื่องสร้อย
พีเรียดพีเรียดอะเนาะ
ใช่ค่ะ คือเหมือนแบบเป็นฟอร์มยักษ์ของทางช่อง แล้วคือส่วนตัวก็คือเคยได้ยินเรื่องสร้อยนาคีอยู่แล้ว ก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตัวเองอ่ะจะได้เล่นละครเรื่องนี้ พอรู้ก็แบบช็อกเหมือนกันนะตกใจแบบอุ้ย
อืม
stun แล้วคือหนูก็มีโอกาสได้ไปไหว้
เนี่ยกระเชิญเลยครับอืม
ไปไหว้ ถ้ำนาคา
อืม
ที่บึงกาฬ แต่คือหนูวางแผนที่จะไปไหว้เนี่ยนานแล้วเป็นเดือนๆ แล้วก็คือเพิ่งมารู้ว่าได้ละครเนี่ยก่อนประมาณสองวัน
อืม
คือบังเอิญมากๆ ก็เลยแบบว่าประจวบเหมาะก็เลยไปไหว้ขอพรขออะไรท่านเนี่ยค่ะ
นักแสดงรุ่นใหญ่อีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะมันเป็นละครที่ต้องใช้สองภพใช่ไหม
ค่ะสองภพก็จะเป็น
อืม
part อดีต ซึ่งอดีตนี่คือพันปีเลย
อืมฮึ
และปัจจุบัน ซึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่เยอะมาก หนูต้องทำการบ้านเยอะมาก ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่ม ต้องอ่านบท ต้องแบบเข้าใจในแบบ character ของตัวละครนี้ให้แบบให้เข้าใจมากๆเลยอะค่ะ
อืมล่าสุดก็คือปล่อยภาพ fitting แบบอือหืองดงามไปเรียบร้อยแล้ว <laughs>
คือแบบว่าสุดๆมาก สุดมากทุกคนชม
ขนลุกกับ fitting คือแบบภาพแบบทุกอย่างขนลุก
เห็นภาพขนาดหนูเห็นเองหนูยังแบบเฮ้ยดูแบบภาพแบบ
อืม
ดูลึกลับดูขอแบบดูขลังดูอะไรเงี้ยทำออกมาได้ดีมาก ทุกคนคือเขาแบบใส่ inner ในการสายตาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
อืมแผนเปิดกล้องเมื่อไหร่คะการ์ตูน
เออคิดว่าก็รอรอโควิดซาลงเนี่ยค่ะก็ถ้าเผื่อสามารถเปิดกล้องได้เมื่อไหร่ก็จะรีบถ่ายทำให้เร็วที่สุด
อืมอืมอืม อืมคาดว่าแฟนๆจะได้เห็นสร้อยนาคีอีกหนึ่งผลงานชิ้นเอกชิ้นโบแดงของการ์ตูนอีกเมื่อไหร่
ชิ้นที่สองละครเรื่องที่สองค่ะ
คาดว่า เออเรื่องที่สองเมื่อไหร่
ยังยังยังไม่ทราบ
ตอบไม่ได้เนาะ
อ่ะใช่
อืมอืมอืม
เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้สามารถเปิดกล้องได้เมื่อไหร่เราก็เลยแบบว่ายังกะคาดคะเนอะไรไม่ได้ ต้องรอว่าเออเปิดกล้องได้เมื่อไหร่ถึงจะรู้ว่าเออเราจะสามารถได้ดูเรื่องสร้อยนาคีได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม ต้องรอ
ได้ได้ได้มีโอกาสเจอเจอพี่นาววัน fitting กับบริวเป็นยังไงบ้าง
คือพี่นาวสวยมากเลยอ่ะ
<laughs>
คือก็แบบเกรงๆเนาะ แล้วก็แต่พอได้เจอกันคุยกันก็คือทำความรู้จักกันก็ทุกคน
อืม
friendly มากทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าไงอะ relax ขึ้นเยอะเลยเงี้ยค่ะ
อืม
กับบิวก็คือเคยเพิ่งเคยเจอ
อืม
เคยเคยเรียนเคยเรียนด้วยกันเคยเรียนคลาสด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้มาคุยกัน แต่วันนี้ก็เลยมานั่งคุยกันว่าเออเป็นยังไง คือพูดคุยกันให้สนิทกันมากขึ้นเนี่ยค่ะ ก็ทำให้แบบว่า
อืม
ก็ต้องรอดูต่อไปเพราะว่าตอนเจอกัน fitting แค่สองสองสองครั้ง
เกินฝันไหมกับการที่แบบว่าวันเนี้ยเราได้มีโอกาสได้มายืนประกบคู่กับนางเอกเบอร์ต้นๆของช่องอย่างเงี้ยเกินฝันแล้วว่าการ์ตูน
เป็นฝันมากไม่คิดไม่ฝันเลยดีกว่าว่าจะได้แบบมาเล่นกับ
อืม
ตัวท็อปขนาดนี้ก็คือหนูทำการบ้านเองเยอะมากเพราะว่าก็ไม่อยากมาแบบเป็นตัวถ่วงของคนอื่นเนี่ยค่ะก็เลยต้อง
อืม
ต้องฝึกฝนเยอะๆดีกว่าเพราะว่าทุกคนมีประสบการณ์มากแล้วเนี่ยค่ะเราก็แบบเด็กใหม่น้องใหม่เพิ่งเข้ามาก็จะต้องแบบช่วยตัวเองหน่อย
อืม อืมอยากจะขอบคุณอะไรแฟนคลับไหมตอนนี้เริ่มมีแฟนคลับแล้วไงตอนเนี้ย
<laughs> ก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะของเผาขนด้วยที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นนะคะตอนนี้ก็อีกสามตอนเท่านั้นโค้งสุดท้าย
อืม อ่า
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะช่วยรอติดตามสามตอนนี้เพราะว่า จะสนุกขึ้นอีกเข้มข้นขึ้นอีกปมอะไรต่างๆที่ไม่เข้าใจก็จะเริ่มคลี่คลายขึ้นแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์กับ แฟนๆให้ได้เห็นว่ามีซีนกุ๊กกิ๊กนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต่างๆนานาแล้วหนูก็จะต้องเจออะไรอีกเยอะแยะมากต้องรอติดตามค่ะ
ฝากอีกหนึ่งผลงานสร้อยนาคีให้แฟนได้ติดตามหน่อยพีเรียดแบบสุด
ใช่ก็เรื่องสร้อยนาคีนะคะก็จะเป็นสอง part จะมี part อดีตก็จะเป็น part พันปีเลยซึ่ง costume เสื้อผ้าหน้าผมนี่จัดเต็มมากแล้วก็เจอรุ่นใหญ่อะไรต่างๆแบบมีแต่ตัว top ๆทั้งนั้นก็ต้อง
ๆอืม
รอทุกคนนะคะให้กำลังใจแล้วก็ฝากติดตามละครเรื่องสร้อยนาคีด้วยค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ้าสมมติละครเปิดกล้องอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมีโอกาสมา สัมภาษณ์การ์ตูนอีกครั้งหนึ่งว่าบรรยากาศในกองถ่ายสร้อยนาคีละครฟอร์มยักษ์ของช่องเจ็ดจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามและอัปเดตกันเนาะโอเควันนี้ขอบคุณการ์ตูนมากนะ
ได้ ได้ค่ะ
ครับมีโอกาสเจอกัน